สวัสดีครับทุกคนสวัสดีค่ะเอานะอากาบหนึ่
ครับ คร
ง
ับ
กราบสอง กราบสาม
ครับขา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ฟ้ามา มา วา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบ
ครับ
อ่าขึ้นมากราบแล้วก็ขึ้นได้ไหมเนาะ
เหรอ
สวากขาโตวาตาเมภะคะวตาธัมโม
ติดกระดุม
ธัมมังนามาสามิกราบ
มี ตะ
สุปฏิปันลุกขึ้นกราบแล้วก็ลุกขึ้นได้ไหมเนาะ น้องน้อยก็ลุกขึ้นได้ไหมเนาะเอาแล้วเสียบสุปฏิแล้วสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สร้างคณะมามีกราบหนึ่ง กราบสองลุกขึ้นได้ไหมเนาะ กราบสอง กราบสามเอ้า เน้นหน่อยจะมากราบเทือเดียว เน้นหน่อยสลบหรอวะ แต่เบิ่งเน้นหน่อยเน้นหน่อยเน้นหน่อยหิวเข่าแล้ววะ เอ๊ะ อ่ะเอากราบสามแล้วแล้วแล้วบันนี้สาธุบันนี้ ลุกขึ้นสาธุ เบิ่งแง่ด่างนิดหน่อยกันนะ อ่ะสาธุ ลุกไป เน้นหน่อยลุกไป
เรียนเลย
เป็นเนนใหญ่ลุกขึ้นยังเนนใหญ่
ได้
แง่ด่างเน้นใหญ่กันนะกรึบ เอา